สวัสดีครับผมธนพิสิฐ หมั่นกิจพงษ์หรือออสเครื่องชั่งจากบริษัทราชสีมาฟ้ารุ่งเรืองจำกัดนะครับบริษัทเราผลิตจำหน่ายบริการซ่อมเครื่องชั่งน้ำหนักรถบรรทุกและเครื่องชั่งดิจิตอลทุกชนิดนะครับผมเมื่อก่อนที่จะเข้ามา บี เอ็น ไอ นะครับเราทำตลาดมาด้วยการตลาดแบบเดิมๆมานะครับแล้วก็เจอสภาวะเศรษฐกิจที่ ไม่ดีแล้วก็บวกกับสภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ยอดขายของธุรกิจสะดุดลงไปเป็นอย่างมาก โชคดีมีเพื่อนแนะนำให้เราเข้ามาร่วมกับกลุ่ม BNI Power Chapter หลังจากเข้ามาแล้วเรามาเรียนรู้เครื่องมือ เราเข้าสู่โปรแกรม training หลายๆโปรแกรมนะครับทำให้เรามีทักษะมีการพัฒนานะครับช่องทางการตลาดในการหาลูกค้า สร้างยอดขายให้กับ ธุรกิจของเรากระเตื้องขึ้นตามลำดับนะครับยกตัวอย่างอย่างอย่างเช่นการทำวันทูวันกับเพื่อนๆในกลุ่มสมาชิกเราก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ทักษะของเพื่อนๆแต่ละคนแนวทางการทำตลาดแนวทางการบริหารการจัดการของแต่ละคนแล้วก็ทำให้เรามาพัฒนาบริษัทของเราพัฒนาช่องทางการตลาดของเราขึ้นได้นะครับจากวันนี้ห้าเดือนกว่าๆเกือบหกเดือนยอดขายทางธุรกิจของเราเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณหนึ่ง เค ที เอ็ม ที่ได้แนะนำผมเข้ามาใน BNI Power Chapter นะครับขอบคุณ บี เอ็น ไอ ประเทศไทยที่ได้นำระบบนี้เข้ามาในประเทศไทยนะครับช่วยให้นักธุรกิจของ เมืองไทยช่วยให้นักธุรกิจของจังหวัดนครราชสีมา มีการพัฒนาและก็ไม่หวั่นกับสภาวะเศรษฐกิจแม้ที่กำลังจะตกต่ำอยู่ขอบคุณมากครับ